สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ปู่หลาว Channel นะครับ อ่ายินดีต้อนรับสู่ช่องปู่หลาว Channel ที่ใครที่รับชมช่องปู่หลาวก็ติดตามดูนะครับ วันนี้ จะไปงานดองที่จังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้ มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับท่านผู้ชม ตามดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างงานดองที่จังหวัดเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ ติดตามดูนะครับ ครับตอนนี้ ปู่หลาวก็พา ผู้อาวุโสนะครับ มางานแต่งที่จังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึง ปั๊มปตทผานกเขานะครับ ทางขึ้นภูกระดึงนะครับ มาพัก อริยบทแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อไป ที่วังสะพุงแล้วก็ไปที่ภูเรือนะครับ อืม แวะก่อน แวะซื้อ ซื้อมะพร้าวแก้ว เราเรียกมะพร้าวแก้วไหมเออเจ๊นางโชว์อยู่ เดี๋ยวชิมลองดูว่าอร่อยไหม เจ๊ชิมอร่อยไหม ยังไม่ลองเหรอ ยายอร่อยไหม
อร่อย
มะพร้าวแก้วน่ะ
อร่อยมากเลย
วันนี้ปู่เหลาจะพาไปงานดองนะครับ ที่ภูเรือ อ้าวท่านลองลองชิมดูสิ พาสวนะครับ อืม เออ อ้าว แสดงว่าอร่อย
อยากเอาตัวเดียวนั่นน่ะ
เออ
ร้านอาหาร
ไหนล่ะคุณตากับคุณยาย
คุณจอย แนวกินน่ะแต่ของ
อร่อยไหม
ก็
กินมะพร้าวแก้ว
อร่อยไหมมะพร้าวแก้ว
แก้วมะพร้าวแก้วผานกเขา
ผานกเขา
มะพร้าวแก้วสีชมพูก็มี
มะพร้าวแก้วอะไรนะคุณยาย สีชมพู
โอ้
กับสีขาวอันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนึงหวานแบบวัยรุ่นอันนึงหวานแบบคนแก่
อ้าวมีสองรสชาติครับ อันหนึ่งหวานแบบวัยรุ่น อันหนึ่งหวานแบบคนแก่อ้าวสรุปแล้วอร่อย มาเบิ้งน้ำแข็งเมืองเลยนะครับ เง่าคืบหนึ่งครับน้ำแข็งหลอดเมืองเลย
ขอเนี่ยขอแข็งเนี่ย
อ่าเปิดเจนั่งขอซ้ำอ้าวให้เพิ่นไป เอ้ยมาแข็งแข็งเงี้ยเงี้ยเงี้ยเพิ่นว่าเอ้ย เออ
มีโซดาบ่
พาเจ้าโคตรอำเภอเลิงนะครับ ไปเอาลูกไผ่อยู่เมืองเลยครับเมืองนี้ตามไปเบิงนะครับเด้อพี่น้องผู้เหลาพาไปรออีกแล้ว
ไปไง บ้านลูกไผ่มุคอยอยู่ทางไหน
เออไปเบิงไปเบิง
ลูกไผ่ยังหรอแล้วว่าบ่หูจักเด้เอาลูกไผ่มุคอยมาแต่
เออเออ ครับตอนนี้ปู่หลาวกับมาฮอดอำเภอวังสะพุงครับ อาณาจักรของเสียเขียวครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอฟซีครับเสียเขียว กับคนอำนาจพนละครับเพิ่นมาอยู่พี่ครับร่ำรวยแล้วครับ เฮือนหลังบางไงอืม เฮือนหลังบางไง
เฮ้ยมีเพิ่งกันนะ
เออหลังบางไงเออ มานำกันจะไปงานดองครับ ฮอดวังสะพุงแล้วครับมาแวะเสียเขียวกันครับ มาแวะเสียเขียวก่อยเสือน้อยเฟอร์นิเจอร์วังสะพุงนะครับ ขายสดขายผ่อนนะหอดวังสะพุงแล้วครับ ถึงวังสะพุงแล้ว มาแวะก่อน เดี๋ยวก็ไป ที่ภูเรือนะมีงานแต่งที่ภูเรือ ตอนนี้มาแวะที่บ้านเสียเขียวก่อน คนจิกดูอำนาจเจริญนะครับอืม
ผมขึ้นมาหมู่บ้านนี่
มาทำธุรกิจอยู่ตรงนี้อ่า
ขึ้นมาหมู่บ้านนี่ผมก็เลยให้ยายแต้มอยู่พุ่นไป
ครับ
เอ๊ะแต่มันก็บุตรสาว
ยายลูกลูกสาวนั่นอยู่นี่ เฝ้าอยู่นี่ท่าตอนผมบ่อยู่นั่นเพิ่นลงไปเมื่อคืนนี่
โอ้
มาแตะมือของผมเพิ่นก็ลงไป
บ้านนี้ผู้ใดสิเป่าต่อบัดนี้
ให้เด็กน้อยอยู่นี่
โอ้อยู่ทั้งคนเด้อซั่น
อยู่สังคมนั่นก็ให้ คนหูจักกันนี่ล่ะเฝ้า
สถานีแรกเขาอยู่สังคมบ่ครับ
แม่นครับ
สถานีแรกอยู่สังคมจังได้มานี่
ครับ ปกติมันอยู่นี่ก่อน
อ๋ออยู่วังสะพุงก่อนจังไปสังคม
แม่นอยู่ว่าแต่พวกก่อนจะขึ้นไปสังคม
มาจากปีแล้วครับเสีย
ไม่เจ๊แดงเคยไปบ่ ฮะสังสังคมบ่เคยไปบ่
เสียเขียวมาจากปีแล้ว
ก็ปีสี่สิบหมดครับ
โอ้สี่ศูนย์แล้วครับเพิ่นมาอยู่เขตนี่สี่ศูนย์
ครับ ตั้งแต่
มาแล้วเงิน
หนทางยังสองสองเลนอยู่
แสดงว่ามัน
เพิ่นมาฮอดพี่แล้วเงินทับทางครับเมื่อบ่ได้ครับเมื่ออำนาจบ่ถึก
ผมเบิ่งน่ะมันร้อยกว่าโลอยู่ได้ร้อยสี่สิบแม่น
น้อยแห่เขียว
ร้อยสี่สิบครับผม
มาฮอดพี่แล้วเงินทับทางเมื่อบ่ถึกอำนาจเลย
ย่านไปบ่ถือกอยู่ครับ
เอ้
แค่มันไปไปหอดตะเลิงนี่นะคือ
ยสุดยอด เอ้ยคือว่า
อันเรื่องนี่ล่ะที่หาแต่ผู้หลาวอยู่นี่
โอ้ยเฮียผมสัตว์ออก
คือเว้ย อืม
มานี่ บ่เคยดับจักมือ
ได้หยังมาฝาก
ไปไปน้ำกันกับผมเด้อ
อืมได้
เอาสิเดี๋ยวให้ให้รถตู้ถอยอวยมานี่
อืม อืมครับ
แล้วก็หันหน้าไปทางบนเด้อ
ได้ครับโอเคครับ อ่าเสียเพิ่นสิพาไปกินข้าวบ่อยู่เขตเพิ่นครับพี่น้องไปกินน้ำกันเด้อครับเด้อไปเบิ่งร้านอาหารว่ามีเมนูหยังแหน่ อ่าเพิ่นค้าขาย รถไฟฟ้าครับรถแบตเตอรี่นะครับมีเบิดทุกรุ่นครับ อ่ามีหมดทุกรุ่นเลย เขตนี้ก็มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับเสียเขียวครับเสือน้อยเฟอร์นิเจอร์ครับ อ่ารถเยอะแยะเลย เฟอร์นิเจอร์เต็มบ้านครับผม โอเคนะครับไปเจอกันที่ร้านอาหารนะครับ
The way you bite your lips, blush and smile you give.
You're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you.
คือคือคือ
ที่นั่นน่ะ
ครับ
อืม
ครับท่านผู้ชมต้องปู่หลาวด้วยครับเด้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มื้อนี้เสียเขียววังสะพุงเพิ่นมาเลี้ยงครับอืม
ครับครับสวัสดีครับ
เออเพิ่นมาเลี้ยงอาหารครับ มึงเด้อรายการอาหารครับโอ้ยนี่มีกุ้งเต้นผัดเผ็ดกบบ่เนี่ย
นานๆที่ปู่หลาวมาหา
อืม
ว่าเป็นแต่ตัวใหญ่ดีเนาะ
ปลา ลาบปลา
ตัวละสามโล
เออ ปลาเขาเรียกปลานิลอะไรครับ
ป้าย
สามรสบ่ปลาสามรสบ่
ครับ
ลุยสวนบ่เนี่ยโอ้ยสมาชิกมาด้วยกันครับมื้ออื่นจะไปเอาลูกสะใภ้ครับกลับอำเภอเลิงครับ มาด้วยกันทีม
ครับลอง ลองครับ
อืม
กินเป็นบ่ล่ะอันนี้
อืม
ก้อยกุ้งไหม
อืม อ้าวมากินน้ำกันครับท่านผู้ชม กินน้ำกันครับท่านลองโซ่โอ้ท่านลองกินโซ่เลยไปสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาพี่จันครับ
ตาพันธุ์แล้ว
โอ้ยกับข้าวเต็มเลยครับพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเลยครับเด้อบัดนี้
ครับผม
เป็นว่า ลาบปลาสูตรเมืองเลยครับพี่น้องครับ เป็นว่าเป็นแต่แซ่บคักนะ อืม ไม่แซ่บ เพิ่นใส่ใจไว้ให้เขียว
เฮาเฮ็ดมูลบ้านเฮาบ้านเฮาสิเฮ็ดเป็นตอนบ่
ง่ายเนาะ ง่าย เนี่ยยกนี่มั้ยเนี่ย เฉพาะหลังเขาคิดหลายคน ได้อยู่ ได้อยู่
ได้ได้ครับได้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 เนาะ ผมมาตั้งแต่ปีสี่ศูนย์ตัวตา
อืมผัดเผ็ดกบท่านผู้ชม ผัดเผ็ดกบใส่พริกไทยครับ
เติบอยู่ได้เนาะครับ มันจะมีอัน
ไม่เกี่ยว
ครับ
เคยกินผัดเผ็ดกบใส่พริกไทย
ว้ายสุดยอดเลย
แบบแซ่บด้วยเนี่ย อืม
ปีสี่ศูนย์ แล้วก็แต่ว่าก็ ก็ขึ้นขึ้นไปไปมานอนน้ำวัดน้ำมากกับสามสามหกสามเจ็ดก็มาครับเป็นอีกหน่อย
อำเภอเลิง เดี๋ยวมาเอาไผ่ทั้งที่ อดเขา นี่กินเอาเที่ยงอยู่เนี่ยอดมา
โอ้
สมกับอดแต่แซ่บเนาะ
เออ
มีแต่แนวแซ่บ พี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแซ่บลาบปลากับแซ่บ
ไล่สดความยุบเลย
บ่ เอาไป
บ่ มีคนผมจะได้ฉลองเจ็ดร้อยไร่อยู่ด้วยนี่ อยู่เลย
ง่าย
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right, I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some